ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติและก็สมาชิก โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจงานวรรณกรรมทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มา ร่วมงานนี้ ด้วยการกล่าว อะไรสักเล็กน้อยเพื่อเริ่ม สู่ความเข้าใจด้วยกันนะครับ ที่จริงเราก็จัดมา7 ปีนี้เป็นปีที่7ใช่ไหมครับ แล้วผมคิดว่า งานที่เราเริ่มกันเนี่ยอ่านเขียนเรียนรู้สู่งานวิจารณ์เนี่ย เป็นมิติใหม่ของแวดวงวรรณกรรม เป็นมิติใหม่ของแวดวงวรรณกรรมนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ เพื่อเรียนรู้เท่านั้นแต่หรืออ่านเขียนเท่านั้นแต่นี่สู่งานวิจารณ์ บ้านเรายังขาดอยู่ก็คือการวิจารณ์ ไม่เฉพาะวรรณกรรมนะครับงานศิลปะทั้งปวงขาดการวิจารณ์ ขาดผู้วิจารณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแนะนำหรือชมเชยหรือก็ติติงอะไรกันเท่านั้นแต่งานวิจารณ์นี้เป็นงานสำคัญมากนะครับ ผมคิดว่าผมกล่าวรวมๆว่า มันสิ่งที่จะได้จากการวิจารณ์เนี่ยอย่างน้อย3ประเด็นหรือ3ข้อ ก็คือ1ได้อ่านงาน ต้นฉบับ โดยเฉพาะผู้วิจารณ์นั่นแหละ ได้อ่านอย่างศึกษาวิเคราะห์ ถ้าเป็น ภาษาการศึกษาสมัยก่อนสมัยผมนะเขาเรียกว่าอ่านเอาเรื่อง ไม่ใช่หาเรื่องนะครับอ่านเอาเรื่องคือหมายความว่าเราได้อะไรจากการอ่านนี้ หนังสือหรือวรรณกรรมที่เราอ่านนั่นคือสิ่งที่เขาให้เรา ซึ่งแตกต่างกับสมัยนี้นะที่เราอ่านบนจอแผ่นเนี้ย จอแผ่นจะกำหนดเราเราจะเชื่อไปเป็นก่อนเป็นเบื้องต้น แต่ว่า หนังสือที่เราอ่านเนี่ย เราสามารถจะกำหนดได้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ วิเคราะห์ได้ด้วยเพราะเราอ่านกลับไปพลิกกลับไปกลับมาได้ อันนี้เป็นรูปธรรมกว่าฉะนั้นการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มกับอ่านหนังสือบนจอแผ่นนี้ต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการอ่านหนังสือที่ผมใช้คำว่าอ่านเอาเรื่องเนี่ย หลายหลายประการทีเดียวหนึ่งผู้อ่าน คือผู้วิจารณ์เนี่ยได้ศึกษาทบทวน เรียกว่า คิดตาม ผู้วิจารณ์ก็คือต่อไปต้องคิดต่อให้ได้ คิดต่อคิดเติม ให้ได้ นี่คือสิ่งที่เราได้สำหรับผู้วิจารณ์เองนะครับ ประการที่สองก็คือผู้วิจารณ์ก็เขียนวิจารณ์ไง การเขียนวิจารณ์นี่แหละครับทำให้ผู้มาอ่านงานวิจารณ์ อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็จะได้อีกไง ได้เพิ่มเติมไปจากที่ตัวเองอ่านหรือไม่เคยอ่านก็กลับไปอ่าน นี่ได้สองต่อละ ประการที่สามก็คือก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ใหม่ ทั้งผู้เขียนเองหรือแวดวงวรรณกรรมเองเมื่อได้อ่านงานวิจารณ์ก็จะได้ ฉุกคิดหรือมาปรับปรุงหรือมาทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น ไม่ใช่ว่าเขียนให้ไปให้ไปเท่านั้นแต่คราวนี้เขารู้ว่า มันได้ผลมีคนคิดตามมีการคิดต่อคิดเติม หรือคิด เตือน เหล่านี้คือสิ่งที่จะได้สามต่อเลยนะครับหนึ่งผู้วิจารณ์ ได้อ่านอย่างวิเคราะห์ศึกษาอ่านเอาเรื่องสองได้เขียนวิจารณ์ออกไปทำให้ผู้อ่านงานวิจารณ์ ก็ได้คิด ขึ้นแบบ มีมุมมองเพิ่มขึ้นจากที่ตัวเคยอ่านหรือไม่เคยอ่านก็อาจจะอยากจะกลับไปอ่านนี่คือได้ที่สองได้ที่สามก็คือแวดวงของการสร้างสรรค์ ทั้งผู้เขียนเองและแวดวงวรรณกรรมทั่วไป ถ้าวิจารณ์ งานศิลปะศิลปินที่สร้างงานศิลปะก็ได้งานสร้างสรรค์ใหม่ การสร้างสรรค์ใหม่เนี่ยสำคัญมากครับ บ้านเรายังในวงทั่วไปแล้วยังขาดอยู่มีเฉพาะบางคนเท่านั้น นี่ประการแรกนะครับ คือหมายความว่า ผู้อ่าน ผู้เขียน ผู้วิเคราะห์ แล้วก็การสร้างสรรค์ของแวดวง นี่ประการหนึ่งที่จะทำให้ เกิดพัฒนาการในแวดวงวรรณกรรม นี่ประการหนึ่งประการที่สองก็คือ การอ่านหนังสือ หรือการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นทั้งรากฐาน ของสังคม เพราะว่าสังคมต้องสื่อสารกัน สื่อสารด้วยอะไรสื่อสารด้วยภาษาครับ เราเป็นคนไทยก็สื่อสารกันด้วยภาษาไทยคิดก็ยังคิดเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้น การได้ มา สนใจงานภาษาเนี่ยถือเป็นรากฐานที่สำคัญ ของสังคม การสร้างสรรค์ใหม่จะดีไม่ดีก็ตามเป็นการพัฒนาการ อันนี้เป็นพื้นฐานเมื่อกี้รากฐานนะฮะ ถ้ารากฐานเราได้แข็งแรงขึ้นมาพื้นฐานมันก็จะมั่นคง พื้นฐานของงานวรรณกรรมงานศิลปะอะไรทั้งปวงที่มีการวิจารณ์อย่างครบวงจรอย่างนี้ พื้นฐานมันจะมั่นคง ภาษานอกจากใช้สื่อสารกันแล้ว การเขียนงานหนังสือเขียนอย่างสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วร้อยกรองอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นพัฒนาการของสังคม ถือเป็นพื้นฐาน ที่มั่นคง แล้วงานสร้างสรรค์ที่ดี งานสร้างสรรค์ที่ดีนะฮะมันจะก่อรูปให้เป็น เรื่องของภูมิฐานของสังคมด้วย เพราะฉะนั้นมันได้สามส่วนครับคือรากฐาน พื้นฐานแล้วก็ภูมิฐาน ประเทศที่เขาเจริญนะครับ เขาใช้หนังสือเนี่ย เป็นสื่อนอกจากว่าสื่อ ถึงภูมิปัญญาของผู้คนในสังคมแล้ว ปัจจุบันเป็นธุรกิจด้วยนะครับ คุณรู้ไหม การ์ตูนเรื่องอะไรไคจู Number 8หรืออะไรเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ย เขาขายตอนนี้ได้4 ล้านเล่มนะครับ ไม่กี่วันเอง แล้วก็ไม่เฉพาะในญี่ปุ่นนะครับปรากฏเผยแพร่ไปที่ฝรั่งเศสมี พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เป็นตึก หนังสือห้องสมุดเนี่ย30 ชั้นผมเคยไปดูมาแล้ว มีแต่ละประเทศอะไรที่สำคัญของแต่ละประเทศอยู่ในนั้นหมดของไทยเราก็มี เวลานี้ตึก ห้องสมุด มิตรรองตึกสูงใหญ่เนี่ย มีรูปการ์ตูนไคจู number 8หมายเลข8ใหญ่กลางกรุงปารีส เข้าไปเห็นหมด นี่เห็นไหมนี่เป็นการอะไรอ่ะเป็นการประชาสัมพันธ์ ประเทศชาติโดยไม่รู้ตัว ประเทศที่มีอารยธรรมเขาจะ ใช้หนังสือเนี่ยเป็นสื่อ ฉะนั้นนี่เป็นความภูมิฐานของสังคม ที่ผมคิดว่าเรายังขาดอยู่ ทั้งงานวิจารณ์เนี่ยเป็นงานที่ทำให้เติมเต็มในส่วนที่ขาด ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Lord of the Ring ภาคแรก เขาจะเขียนไว้เลยว่าจากเรื่องจริง จึงเป็นเรื่องเล่าจากเรื่องเล่าจึงเป็นตำนานเป็นนิทาน เป็นบทลำนำเป็นบทกวีเป็นบทเพลงอะไรก็ไม่รู้ต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นวรรณกรรมทั้งหลายแหล่ เนี่ย มันสั่งสมเอา เรื่องเล่าที่มีชีวิตคนเป็นต้นฉบับ ชีวิตคนเป็นต้นฉบับ และวรรณกรรมเนี่ยเป็นการสร้างสรรค์จากต้นฉบับเนี่ยขึ้นมาเป็นอารยธรรมแห่งภูมิปัญญานั่นเอง แล้วต่อไปเป็นบัลลังก์นะบัลลังก์นี้มีสี่มุมนะครับ สี่มุมที่ผมเปรียบเทียบว่า หนึ่งมาจากการสั่งสม สองมาจากการศึกษาโปรดสังเกตใช้สอสอเท่านั้นนะเพื่อจำได้ง่ายสั่งสมคือองค์ระฆังใหญ่แล้วสั่งสมจากแผ่นดินไง สั่งสมแล้วต่อไปเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ศึกษานี่ บัลลังก์มันมีสี่เสาค้ำนะเสาที่หนึ่งคือการสั่งสมชี้ให้ต้องสั่งสม เสาที่สองชี้ให้ว่าต้องศึกษา งานวิจารณ์เนี่ยเป็นการศึกษาโดยองค์รวมทำให้ได้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไงครับ ฉะนั้นการสั่งสมเนี่ยมันต้องศึกษา คืองานวิจารณ์ในการศึกษา เสาที่สามก็คือการสืบสาน สิ่งดีๆก็จะได้สืบสานขึ้นมา จากอดีตมรดกแผ่นดินขึ้นมาสืบสานขึ้นมาเลือกสิ่งที่จริงทิ้งสิ่งที่เท็จ จำมันนะครับเลือกจริงสิ่งที่จริงทิ้งสิ่งที่เท็จนี่เป็นการสืบสาน บัลลังก์มันมีสี่ใช่ไหมสั่งสม ศึกษาสืบสานที่สี่ก็คือสร้างสรรค์ สำคัญมากสร้างสรรค์ก็คือเหมือนกับปล้องไฉนเนี่ย บิดเป็นเกลียวจากแกนเนี่ย เข้าไปสู่แกนกลางให้ได้ นี่คือการสร้างสรรค์ใหม่ พอสร้างสรรค์ได้แล้วมันก็มาจากรากฐานนั่นแหละใช่ไหมปลีที่ชี้ไปข้างบนตรงกลางเลย ชี้ไปตรงไหน ลูกแก้วหรือเม็ดน้ำค้างที่เป็นยอดสุดนั่นคือภูมิธรรมหรือภูมิฐาน ถ้าทางศาสนาก็คือ ได้สั่งสมทั้งหลายจนกลั่นกรองไปจนกระทั่งเป็นภูมิธรรมสูงสุด งานสร้างสรรค์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นภูมิปัญญาของสังคมเนี่ย ก็จะอยู่บนนั้นแหละเป็นหลักหมายเป็นหมุดหมาย เป็นนำร่องให้เห็นว่า ภูมิปัญญาของแผ่นดิน ของผู้คนเนี่ยอยู่ตรงนั้นมันจะเปล่งประกายเจดีย์ยิ่งสูงใหญ่เท่าไหร่มันยิ่งเด่นเป็นสง่ามากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นงานวันวิจารณ์วรรณกรรมเนี่ยสำคัญมากๆครับ สำคัญมากๆเพราะมันเป็นการเจียระไน ทั้งความคิดทั้งภูมิปัญญาของแผ่นดิน จนกระทั่งกลายเป็น เพชรประกายเพชรเม็ดแวววาวขึ้นมาได้ ผมจึงดีใจมากว่าพวกเราที่สนใจเรื่องวรรณกรรมเนี่ย ถ้าเราเข้าใจร่วมกันอย่างนี้นะครับ เรากำลังทำงานสร้างสรรค์ เรากำลังสร้างอารยธรรม ทางภูมิปัญญา ของผู้คนของเราเนี่ย ให้ เฉิดฉายเปล่งประกายขึ้นมาได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความสนใจเรื่องนี้และขอให้ทำความเข้าใจร่วมกันว่าเรากำลังเจียระไนเพชรพลอยของแผ่นดินนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องการอ่านการเขียนการเรียนรู้เท่านั้นแต่การสู่งานวิจารณ์นี่เป็นการร่วมกันสร้างภูมิปัญญาของแผ่นดิน ก็ ขอขอบคุณครับที่ ให้เกียรติผมมาร่วมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งความคิดเห็นซึ่งกันและกันขอขอบคุณทั้ง ธนาคารกรุงเทพและสำนักพิมพ์ Praphansarn ด้วยครับขอบคุณครับ